หู นี่เยโม แกไปตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ยฮะ นี่เก็บไปแล้วล็อตนึงนะยังสั่งมาอีกล็อตนึงเนี่ย จะกินหมดเหรอ วันนี้ท่าทางจะแพงด้วย
แม่คะเรื่องนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกนะคะ แม่ลืมไปแล้วเหรอคะว่าสามีของหนูเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบริษัท ที ที เอฟ อ่ะหนูว่าแม่เนี่ยรีบกินเถอะนะคะอาหารเย็นหมดแล้วเนี่ย นี่ไงคะแม่พิซซ่าที่แม่ชอบกินไงคะ โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ย อืม อร่อยมากเลยค่ะแม่ นักเก็ต อืม ตายแล้วนี่ น้องเก็บจานแล้วก็เก็บเงินเลยจ้ะ
ได้ครับผม
เสร็จจากนี่ไปไหนต่อดีนะ
ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
จ้ะ
ครับรอสักครู่นะครับ
แม่หนูว่าเราเนี่ยไปช้อปปิ้งต่อที่ห้างดีไหมนี่มีห้างเปิดใกล้ๆนี่ด้วยนะ
แม่คนมีสามีรวย
อ่าขอโทษนะครับคุณลูกค้าพอดีว่าบัตรของคุณลูกค้ารูดไม่ผ่านครับ
ฮะ
อะไรนะ บัตรใบนี้เนี่ยนะรูดไม่ผ่านนี่น้องรู้ไหมบัตรของฉันเนี่ยวงเงินไม่จำกัดอย่า
เอ่อต้องขอโทษคุณลูกค้าจริงๆนะครับบัตรรูดไม่ผ่านครับอ่าลูกค้าพอจะมีบัตรใบอื่นหรือว่าชำระเป็นเงินสดก็ได้นะครับ
หนูมาดูสิ ทำไมถึงรูดไม่ผ่านเนี่ย แม่ แม่พอจะมีเงินสดก่อนไหมคะคือว่าหนูไม่มีเงินเลยอะค่ะ
ไหนบอกวันนี้แกจะเลี้ยงฉันไง
โอ๊ยแม่ก็จ่ายให้หนูก่อนสิ
น้องพี่ขอสแกนนะ
ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับผม
เรียบร้อยจ้ะ
ขอบคุณครับ
นี่ยายโม นี่มันอะไรกันน่ะ เงินแค่เนี้ยแกยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย ยังรูดบัตรไม่ผ่านเลย และที่แกบอกว่าแกจะซื้อรถคันใหม่ให้ฉันเนี่ย มันคงไม่มีวันนั้นแล้วมั้ง ฉันว่านะ ฟุกอ่ะมันคงอายัดบัตรแกละ
ไม่หรอกแม่ปกติเนี่ยบัตรมันก็รูดได้ตลอดนะแต่ทำไมวันนี้ถึงรูดไม่ได้เนี่ย นี่แม่ฉันว่านะเครื่องรูดของที่ร้านเนี่ยคงเสียเลยมั้ง หรือไม่ก็บัตรอาจจะผิดพลาดก็ได้ไม่มีอะไรหรอก
เออ ไม่มีอะไรก็ดีแล้ว แต่เงินวันนี้แกต้องคืนฉันนะ
โอ๊ยแม่เงินแค่พันห้าจะอะไรนักหนาเนี่ยหนูจะคืนให้แม่เป็นสิบเท่าร้อยเท่าเลยคอยดู
เออ ให้มันจริงเถอะ
ไปกันเถอะแม่บ่นอยู่ได้ หมายความว่ายังไง หลายวันที่ผ่านมานี้เนี่ยฉันรูดบัตรไม่ได้เลยอะนี่อย่าบอกนะว่าพี่อายัดบัตรของฉันแล้วอะ
โม โมใจเย็นๆก่อนนะ พี่ไม่ได้อายัดบัตรโม แต่โมอ่ะใช้เกินวงเงินต่างหาก มันถึงรูดไม่ได้ไง
ใช้เกินวงเงิน หมายความว่ายังไง ไหนพี่บอกว่าบัตรของฉันเนี่ยวงเงินไม่จำกัดไงล่ะ
นี่โมจำไม่ได้เหรอ ว่าพี่เพิ่งทำบัตรใหม่ให้โม และไอ้บัตรเนี้ยมันก็มีวงเงินแค่แสนเดียวอ่ะ
พี่ฟุก พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเสียหน้าขนาดไหน แล้วทีนี้เนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปช้อปปิ้งกับเพื่อน หรือว่าจะรูดซื้อรถให้แม่ยังไงดีล่ะเนี่ย
นี่โมกลัวเสียหน้า แต่โมไม่เคยเห็นใจพี่เลยอย่างนั้นเหรอ พี่ทำงานหาเงินงกๆๆให้โมใช้ แต่โมกลับไปใช้ฟุ่มเฟือย เอาไปเลี้ยงเพื่อน แบบเนี้ยมันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอโม พี่อยากจะรู้จริงๆเลย ถ้าพี่ไม่มีเงินเนี่ย โมจะอยากอยู่กับพี่ไหม
ยายโม ตกลงนี่มันยังไง ตาฟุกฉันอุตส่าห์ให้ลูกฉันมาแต่งงานกับเธอ แต่เธอเลี้ยงดูลูกฉันให้ลำบากได้ยังไงฮะ
ลำบาก ลำบากอย่างนั้นเหรอครับคุณแม่ ตั้งแต่แต่งงานกับโมมาสองปีเนี่ย โมไม่เคยทำงานเลย เอาแต่นั่งกินนอนกิน ใช้เงินฟุ่มเฟือยอย่างเดียวอ่ะ
นี่ตอนที่พี่มาขอฉันแต่งงานเนี่ยลืมไปแล้วเหรอว่าสัญญาอะไรกับแม่ฉันไว้อะฮะ พี่บอกว่าพี่เนี่ยจะเลี้ยงดูฉันอย่างดีไงแล้วนี่อะไรมาบ่นทำไมฮะ
โมผัวเมียกันอ่ะ เขาก็ต้องช่วยทำงานหาเงิน สร้างเนื้อสร้างตัว นี่อะไรอ่ะ เอาแต่ล้างผ่านไปวันๆอ่ะ
นี่ตาฟุกแกกำลังด่าลูกฉันอยู่นะ
ผมไม่ได้ด่าครับคุณแม่ แต่ผมพูดให้โมเขาเข้าใจ แม่ก็รู้ใช่ไหมครับ ว่าโมใช้เงินเก่งขนาดไหนอ่ะ แล้วผมอยากรู้จริงๆเลย ว่าแม่เลี้ยงดูโมมาแบบไหน ถึงโมได้เป็นแบบเนี้ย
พี่ฟุ๊กพูดแบบนี้กับแม่ฉันมันจะมากเกินไปแล้วนะพี่ก็รู้เนี่ยว่าฉันเนี่ยเป็นคนยังไงแล้วพี่เนี่ยจะมาแต่งงานกับฉันตั้งแต่แรกทำไมล่ะฮะแล้วนี่กล้าด่าแม่ฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ตอนนั้นพี่รักโมไง พี่คิดว่าแต่งงานกับโมอ่ะโมอาจจะเปลี่ยนแปลงได้บ้างอ่ะ แต่เปล่าเลย โมไม่เคยมีความคิดแม้แต่นิดเดียว
อ้าวฉันก็เป็นของฉันแบบนี้แหละถ้าเกิดว่าพี่เลี้ยงดูฉันไม่ได้เนี่ยก็เลิกกันไปเลย
ได้ งั้นเราก็เลิกกันไปเลย
ปุ๊ก พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กมาคุยกันเลยนะ
พี่ฟุก พี่ฟุกจะเลิกกับโมจริงๆเหรอ ไหนพี่บอกว่าพี่รักโมไง
พี่ก็ยังรักโมอยู่นะ แต่ถ้าเราสองคนคบกันแล้วล่มจมแบบเนี้ย พี่ว่าเราสองคนไม่มีทางไปต่อได้หรอก เพราะในขณะที่พี่ทำงานหนักอะโมก็เอาแต่ใช้เงินพี่อะ
พี่ฟุก เราไม่เลิกกันได้ไหมอะโมสัญญานะว่าโมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อพี่ แต่ว่าเราอยากเลิกกันเลยนะ
นี่โมแน่ใจนะ ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อพี่
แน่ใจสิ โมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อพี่เลยนะ
โม
แม่
โม เป็นไงมั่งลูก หายหน้าหายตาไปหลายเดือนเลย แล้วนี่ไหวไหมลูก ถ้าไม่ไหวก็เลิกซะ
แม่คะ แค่นี้เนี่ยสบายมากเลยค่ะ หนูไหวค่ะแม่ หนูเนี่ยสัญญากับพี่ฟุกไว้นะคะ ว่าหนูเนี่ยจะปรับปรุงตัวเองค่ะ
อ่ะอ้าวงั้นก็อดทนหน่อยนะลูกนะ ความรักอ่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคน แม่ผิดเองที่เลี้ยงลูกมาเป็นแบบนี้
แม่คะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่ความผิดของแม่หรอกค่ะ เป็นความผิดของหนูเอง แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกนะคะ แค่นี้เนี่ยสบายมากค่ะ หนูจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ค่ะแม่
โม ไปกับแม่ลูก แม่มีบางอย่างจะต้องให้โมรับรู้ มานี่โม
อะไรของแม่เนี่ย
ดูนู่น
พี่ฟุก
อย่าอย่าพึ่ง เดี๋ยวให้เขากลับมาก่อน
พี่ฟุก
โม คุณแม่ นี่ มาได้ยังไงอะครับ
ก็แม่พาโมมาไง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะฮะ
แม่ไปรู้มาว่าบริษัทฟุกอ่ะถูกฟ้องล้มละลายลูก แต่ด้วยความที่ฟุกเขารักโมอ่ะเขาก็ปล่อยให้โมใช้เงินจนตอนนี้เขาประคองต่อไปไม่ไหวแล้วลูก
คือว่า ผมมาขับรถส่งอาหารเพื่อหารายได้เสริมนะครับ แต่ผมก็ไม่อายทำกินหรอกนะครับ โม พี่ขอโทษนะ ที่พี่ดัดนิสัยโม โดยการให้โมมากวาดถนนแบบเนี้ย โมรู้แบบนี้แล้วอ่ะ จะเลิกกับพี่ก็ได้นะ
ใครจะเลิกกับพี่ล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย ก็เพราะโมไม่ใช่เหรอ โมรู้ตัวนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย โมไม่เคยช่วยพี่ทำมาหากินเลยอ่ะ วันๆก็เอาแต่ใช้เงินของพี่ จนธุรกิจของพี่ล้มละลายแบบนี้ไง พี่ฟุก ไม่ว่าพี่จะเจอเรื่องอะไรเนี่ยโมก็จะอยู่เคียงข้างพี่นะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะ
ความรักนี่ มันชนะทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะลูก เอาเป็นว่าบริษัทที่มันล้มละลายแล้วอ่ะ ก็ปล่อยมันไปนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะให้เงินทุนสักก้อนหนึ่งให้ทั้งคู่อ่ะไปกอบกู้สถานการณ์ของทั้งคู่กันเองนะลูก
จริงเหรอคะแม่ ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับ
ต่อไปเนี้ย ลูกสาวของแม่ก็จะไม่ใช่เมียพาจนอีกแล้วนะลูก
ค่ะแม่
เข้ามาก่อนสิ เนี่ยบ้านของผมเอง ผมอยู่กับน้องสาวแล้วก็คนใช้นะ
นี่บ้านคุณเต้ๆอะไรกับเจ้า มันอย่างมาไงยังอี้ล่ำเหลือ
คุณชอบกลับมาแล้วเหรอคะเนี่ย ไปดูงานนี่นานเป็นเดือนเลยนะคะ
ไอ้ ผมวานคุณหน่อยนะ ไปจัดห้องพักรับรองแขก ผมจะให้กาฟิลเขาอยู่น่ะ
อย่างมาง่ายยังอี้อะเจ้า น้องเป็นเมียคุณชอบก็ต้องได้อยู่กับคุณชอบกะ อืมน้องกลัวนะ
เมียเหรอคะ
หยุดได้แล้ว ผมบอกให้คุณไปอยู่ห้องพักรับรองแขก คุณก็ต้องไป
ก็ได้เจ้า ถ้ามันเป็นคำสั่งของคุณชอบ น้องไปก็ได้เจ้า พี่สาวเจ้า ปาน้องไปห้องพักจริงได้ก่อ
เธอเนี่ยนะเมียพี่ช็อปสารรูปนี่บ้านนอกมากเลยนะ
เล่าในยิงคนนี้เป็นไผ่เจ้าอย่างมาหว่างคือน้องจะเอี้ย
ฉันก็เป็นน้องสาวของพี่ช็อปไง
ไอ้ พากาฟิลไปห้องพักรับรองแขก
มาเอาอ่ะ
เชิญค่ะ
น้องไม่อยากไปอ่ะน้องอยากอยู่กับอ้ายอ่ะ
กาฟิล คุณอย่าดื้อได้ไหม ไปได้แล้ว
เชิญทางนี้เลยค่ะ
ไปก็ได้เจ้า
พี่ช็อปไหนพี่บอกมิวมาสิพี่ไปทำงานเป็นวิศวกรที่เหนือแค่เดือนเดียวเองนะทำไมเอาเมียกลับมาด้วยแบบนี้อะพี่
มันบังเอิญอะมิวพอดีกาฟิลเขาเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านที่พี่ไปทำงานอยู่ แล้วพองานเสร็จเขาก็เลี้ยงฉลองกัน พี่เมาไม่รู้เรื่องเลยอะพี่ก็เลย
ก็เลยได้สาวชาวป่ามาเป็นเมียเนี่ยนะ พี่ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่จริงอะเอาเงินฟาดหัวไปอะก็จบแล้ว
ไม่ได้นะมิว ลูกเขาก็มีพ่อมีแม่ แล้วอย่างหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านก็คงไม่ยอมอ่ะ
ไม่รู้แหละพี่ยังไงมิวก็ไม่ยอมมีพี่สะใภ้เป็นสาวบ้านนอกแน่ๆ
เชิญค่ะ
โอ้ ไฟอย่างว่าสว่างอย่างเอี้ย เฮ้ย เตียงกับนุ่มนุ่ม นอนเหียกำลูก เอ้ย นี่ตัวมายืนพอเฮายี่หยัง แล้วตัวเป็นแม่บ้านนี่มาเมินแล้วกะ
พอดีว่าฉันเป็นลูกสาวแม่บ้านที่นี่อะค่ะ ก็เลยเติบโตมากับบ้านหลังนี้
เป็นลูกสาวแม่บ้าน เฮาน่ะเป็นเมียคุณชอบ ตัวกะหูจักติดตำติดสูงก็เล่ากัน ออกไปได้ละเฮาจะพักผ่อน ไปกะ อุ้ย มากันหมดแล้วกะเจ้า สุมาเตอร์น้องลูกขวายเจ้า
เดี๋ยว นั่นมันที่นั่งของไอซ์เขานะเธออะนั่งนู่น
<laughs> ได้เจ้าฟิลนั่งไหนก็ได้เจ้า
แล้วก็ที่เนี่ยเขากินข้าวเป็นเวลานะทำอะไรก็ต้องมีระเบียบไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนเหมือนบ้านเธอหรอกนะ
เอาน่า กับฟิลอ่ะ เขาเพิ่งมาอยู่ที่นี่เอง
เออคุณชอบคะพอดีว่าไอซ์ไปตลาดมาก็เลยเอาผลไม้ที่คุณชอบชอบมาให้ค่ะ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกันไอ้ ผมฝากดูแลกาฟิลเขาหน่อย สอนเรื่องต่างๆที่ คนในเมืองเขาทำกันอะแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าให้เขาใหม่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
พาไปชุบตัวด้วยนะไอซ์เหม็น อ๋อแล้วภาษาถิ่นของเธออะก็เลิกพูดได้แล้วนะที่เนี่ยไม่มีใครเขาฟังเธอออกหรอก
ได้เจ้า ได้ค่ะ ลายดอกไม่เอา สั้น คุณเช้ามาแล้วเหรอคะ คิดถึงจังเลยค่ะทำงานเหนื่อยไหมคะ
ขอโทษทีนะ พอดีวันนี้ผมยุ่งมากผมขอไปเคลียร์งานก่อน
อุตส่าห์แต่งตัวซะสวยไม่มองเลย
เชิญครับ
ฟิวเอาน้ำมาให้ค่ะ
ขอบคุณนะ
ให้ฟิวช่วยนะคะ
เออผมว่าคุณออกไปก่อนดีกว่า
ทำไมล่ะคะเราเป็นผัวเมียกันนะ
เออเดี๋ยวก่อนนะกาฟิล คือ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าคืนนั้นอะเราสองคนมีอะไรกันจริงๆหรือเปล่าอะ ผมสับสนไปหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอกคะฟิวรักคุณชอบ ใช่ไหมคะ ฟิวมันเป็นเด็กบ้านนอกนี่เข้ามาอยู่เมืองกรุงอ่ะฟิวก็คิดว่าคุณจ๊อบจะรักจะดูแลฟิวอ่ะสุดท้ายคุณจ๊อบก็จะทิ้งฟิวอ่ะไม่รักไม่ใส่ใจเลยอ่ะ
เออ กาฟิล ใจเย็นก่อนนะ ชอบขอโทษ แต่ ช็อปไม่แน่ใจจริงๆอะ แต่ช็อปรับผิดชอบกาฟิลนะช็อปไม่ได้ทอดทิ้งไปไหน แต่ตอนเนี้ย กาฟิลออกไปก่อนได้ไหมช็อปจะทำงาน
ก็ได้ค่ะ อุ๊ย ไอเองเหรอ ขึ้นมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย พอดีฉันเพิ่งจะ
ไม่ต้องพยายามอธิบายอะไรหรอกค่ะ เรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่มีใครเขาบอกกันหรอกค่ะ ขอตัวนะคะ
เอ้า ไอ้นี่ หลอกด่ากันชัดๆเลย
เออคุณมิวจะไปไหนล่ะคะเนี่ย
ฉันต้องไปดูงานที่ต่างประเทศสักเดือนนึงอะ แล้วก็ระหว่างที่ฉันไม่อยู่อะฝากเธอดูแลบ้านด้วยนะ อย่าให้ใครมาจุนจ้าน
ได้ค่ะ
แล้วก็ดูแลคุณช็อปให้ดีด้วยล่ะ เพราะถ้าเกิดว่า พี่ช็อปเขาไปเอาสาวบ้านป่าเมืองเถื่อนเข้ามาอีกเนี่ย ฉันเก็บกวาดไม่ไหวหรอกนะ
ได้ค่ะคุณมิว
งั้นฉันฝากเธอด้วยนะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
นี่ ต่อไปเนี้ย ไม่ต้องขึ้นมานอนบนตึกใหญ่อีก มันเป็นที่ของเจ้านาย ไม่ใช่ขี้ข้าอย่างแก ผัวเมียเขาจะอยู่ด้วยกันแบบไม่มีก้างขวางคอ
แต่ฉันก็นอนในบ้านนี้นะคะ แล้วถ้าไม่ให้ฉันนอนในนี้ แล้วให้ฉันไปนอนไหนคะ
เรื่องของแก บ้านนี้ห้องคนใช้ก็มี ลูกแม่บ้านอย่างแกน่าจะชินนะ กับห้องคนใช้น่ะ ไป ไปไปเข้ามาเข้ามา
โอ้
ใหญ่ล้ำเหลือ
กาฟิล
แน่นอน
นี่บ้านคุณช็อปผัวแกเหรอ โอ้ใหญ่โตอย่างกับวัง แกนี่บุญมีวาสนานำเหมือนหนูตกถังข้าวสารเลยนะเนี่ย
นั่นเตอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ใหญ่ขนาดนี้วังเหรอเนี่ย
อีนี้เปิ้นขอมานอนนี่สักสี่ห้าวันนี่ก็
โอ้ยจะนอนเป็นเดือนเป็นปีก็ได้ ผัวเฮาน่ะ ไปง่าการส่วนน้องผัวน่ะ ไปอยู่ต่างประเทศปุ่น
เข้า
มีอาหาร มีห้อง มีคนใจเป็นเลิศที่เต๋อ
โอ้สปะสเปะเนาะ
แน่นอน
งั้นคืนนี้เนี่ยเลี้ยงพวกเราได้ปะแบบจัดชุดใหญ่ๆเลยอ่ะ
แล้วเป็นอย่างตัวบ่อู้ภาษาเหนือฮะ เฮาเป็นคนเมืองก็ต้องอู้เหนือกะ
อย่าว่าเพื่อนสิ เพื่อนมาอยู่ในเมืองบ้านหลังโตๆเนี่ย เพื่อนก็ต้องพูดไทย เผื่อจะได้พูดกลับบ้านบ้าง จะได้ได้แบบกาฟิลไง สรุป เย็นนี้ว่าไง
จัดไป
ยันว่างยันว่าง
ตัวมาเลย
รอโอกาสนี้มานานแล้วนะเนี่ย ไอ้ฉ่ำฉ่ำ
แก้วไว้หูจักเกาะ
เอ๊ะมันเหมือนเราต้มบ้านเปิ้นเลยนะนะ
จิ้มพอก่อน จิ้มพอก่อน
เมาขนาดเลย
ไอ้ คุณชอบ
ใจมาเลยโอ้
คุณชอบมาพอดีเลยไปร่วมวงกับเพื่อนฟิลไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกตามสบายกันเลย
ไปเข้าใจมาเลย
คุณช็อป
โมอี้บ่ได้
ตอนอยู่บ้านนอกเนี่ยเลิกงานเราก็ยังไม่นั่งกินด้วยกันเนี่ยคุณช็อปลืมไปแล้วเหรอคุณช็อปรังเกียจพวกเราเหรอฮะ
ขอตัวไปทำงาน
ใช่ค่ะคุณช็อปนะ
เข้าใจมาเข้าใจมา
นี่นี่นี่
ก็ได้ก็ได้
นะ นั่งนี่นี่ เฮ้ ต้องแบบนี้สิคะ ชน กินเลย
เอาอีกไหมคะเอาอีกไหมคะนั่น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 
ไอ้เลือดลมไหลนะ
เอาแฮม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 
โอ้ยทำหัวงานแล้วเว้ย อยู่ไหนนี่
ไอ้ออกไปเนอะ
คุณช็อปค่ะ อะไรนะคะ ไอ
ค่ะ
คือฉันอยากจะมาขอโทษเธอน่ะที่ฉันพูดจาไม่ดีกับเธอ เราก็อยู่บ้านเดียวกันแถมฉันก็เป็นเมียคุณช็อปด้วยไม่เห็นจะต้องมาทะเลาะกันเลยเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธคุณกาฟิลขนาดนั้นนะคะ
ขอบคุณนะงั้นต่อไปนี้เรามาเป็นเพื่อนกันนะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ คุณช็อปคะคุณช็อปคุณช็อปคะคือ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
คือ คือคือเห็นอาทิตย์ออกมาจากห้องไอซ์อะค่ะ
ฮะ เธอพูดว่าอะไรนะนี่เธอใส่อะไรไอใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่ร้ายนะคะไม่เชื่อคุณช็อปก็ดูสิคะ
เฮ้ย ไอ ไอตื่นมาคุยให้รู้เรื่องเลยไอ
นี่ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยคุณช็อป
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ ทำไมคุณถึงไฟต่ำอย่างเงี้ยผมเลี้ยงดูคุณอย่างดีแต่คุณกลับนอนไม่เลิกแบบนี้เนี่ยนะ
นอนไม่เลือกนี่คุณหมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ายังไงอย่างนั้นหรอ นี่ไง
เฮ้ย ไม่จริงนะคะคุณช็อป ไอจำได้ว่าเมื่อคืนคุณกาฟิลเอาน้ำมาให้ไอซ์แล้วไอก็รู้สึกมึนๆง่วงๆ แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
นี่เธออย่ามาแก้ตัวนะหลักฐานก็เห็นตำตาเธอแอบชอบนายอาทิตย์ละสิสงสัยจะเห็นเขาบึกบึนละมั้ง
ผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆเลยนะ ถ้าไม่ติดว่าแม่คุณเป็นคนให้นมผม ผมไล่คุณออกไปนานแล้วแต่ คุณหยุดพูดเลยนะคุณต้องไปอยู่เรือคนใช้แล้วไม่ต้องกลับมาให้ผมเห็นหน้าอีก
คุณช็อปคะใจเย็นๆก่อนค่ะที่ไอพูดมาเนี่ยไอพูดความจริงทุกอย่างเลยนะคะ
ออกไปสิเขาไล่เราก็ไปสิ
ไม่มีใครต้องออกไปจากที่นี่ทั้งนั้นแหละ
พี่มิว
มิว พี่กำลังลงโทษคนไม่รักดีอยู่ แต่มิวไม่ต้องห่วงนะ พี่จะให้มันไปอยู่เรือคนใช้
แล้วพี่จะลงโทษพี่ไอซ์เขาด้วยเหตุผลอะไรล่ะคะ
ก็เพราะไอ้อะมันเป็นน้องไก่อาทิตย์เด็กบ้านนอกไงล่ะ
ใช่ค่ะทำตัวใส่ซื่อจริงๆแล้วก็ละลิกละลิอยากมีผัว
หยุดได้แล้วคนที่ละลิกละลีอยากจะมีผัวจนตัวสั่นนั่นมันเธอต่างหาก ฉันน่ะจับไปอาทิตย์ได้ตอนที่กำลังขโมยของอยู่ข้างล่างแล้วตอนเนี้ยมันก็สารภาพหมดแล้วว่ามันวางแผนกับเธอเพื่อที่จะใส่ร้ายไอซ์
ไม่จริงอ่ะน้องสาวคุณอ่ะมันใส่ร้ายฉันฉันเป็นเมียคุณนะคะ
เมียเหรอเมียตัวจริงของพี่ช็อปอะคือไอซ์ต่างหาก
ถึงว่าล่ะคืนนั้นคุณถึงเพ้อถึงชื่อมันนี่นะฉันจะจัดการให้มันพ้นทาง
กาฟิล ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ แสดงว่าคืนนั้น เป็นเรื่องโกหกใช่ไหม
นั่นไงฉันว่าแล้ว ฉันน่ะไม่ได้ยกย่องไอเขาอะให้เป็นเมียพี่ช็อปอะเพราะว่าเขาเป็นลูกแม่นม ฉันก็เลยอายกลัวว่ามันจะไม่เหมาะสมแต่ถ้าต้องได้พี่สะใภ้เป็นคนบ้านนอกแบบเธออะฉันว่าฉันยกย่องให้พี่ไอเป็นเมียแล้วเขี่ยเธอออกไปดีกว่า
ผมว่าคุณกลับไปซะเถอะเพราะว่าที่เนี่ยไม่เหมาะสมกับคนแบบคุณ
เธอมันก็แค่คังคกขึ้นวอสร้างแต่ปัญหาถ้าอยู่บ้านนี้ดีๆไม่อยากเป็นเมียใหญ่ไม่อยากเป็นเมียน้อยก็ไม่ต้องโดนไล่แบบนี้หรอกออกไปได้แล้ว
ไปก็ได้
ไอซ์
ช็อป
ช็อปขอโทษนะ ทั้งๆที่ไอซ์ก็ดูแลช็อปดูแลน้องสาวของช็อปดีมาตลอดอะ แต่ว่าช็อปไม่เคย ให้ไอซ์ออกหน้าออกตา แต่ตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วนะ เราแต่งงานกันเถอะ
แต่งงานจริงเหรอช็อปนี่เราจะได้แต่งงานกันจริงๆเหรอ งั้นแสดงว่าเราจะได้อยู่บ้านหลังนี้แบบสามคนพ่อแม่ลูกสินะ
ฮะ สามคนพ่อแม่ลูก
ใช่
ไอหมายความว่าไงอะ
ไอ้มีตัวเล็กอยู่ในท้องน่ะ
จริงเหรอไอ ใครมา
นั่นน่ะสิ
ใครมากดกิ่งหน้าบ้านเนี่ย มาหาใครเหรอคะ
เออน้องมาหา เอ้ย
สรุปว่าคุณมาหาใครกันแน่คะเนี่ย
น้องก็มาตัวหาไอ้ชอบอะเจ้าเอ้ยไอ้ชอบไอ้ชอบหูก่อว่าน้องอะตัวหาไอ้ชอบแทบจะพลิกแผ่นดินหาเลยนะเจ้าและในวันนี้สวรรค์ก็ประทานพรให้เขาได้มาปะกัน น้องขอย้ายมาอยู่ที่นี่ตัวนะเจ้าเพราะว่าวันนี้ น้องไม่ได้มาคนเดียวน้องมาสองคนในต้องน้องเจ้าลูกน้องกับไอ้ชอบ
ลูก ชอบ